น้องกันเลยเพื่อน
เอาเก้าจะเป็นลมอ่ะ นี่เรามียาดม ยาดมอา The Best
ฟินเข้าไป ฟินเข้าไป ถ้าอยากฟินต้องยาดมตราเดอะเบส
วีเดอะเบสภูมิใจเสนอยาดมเดอะเบสนำเข้าจากอเมริกาสกัดจากน้ำแร่ใต้ก้อนหิน10,000 ปี และสมุนไพรอีก100,000 ปี
ถ้าอยากมีความรักต้องใส่ใจ อยากหอมเย็นชื่นใจต้องยาดมตาเดอะเบส
วิงเวียนศีรษะหน้ามืดมึนตึ๊บ ลืมไปเลยกับปัญหาเหล่านี้ หากคุณตัดสินใจพกยาดมตราเดอะเบส มีขนาดกระทัดรัดเล็กจิ๋วพกพาง่ายทำให้คุณรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายและใช้สะดวกในทุกที่ทุกเวลา หากคุณโทรมาในวันนี้ จากปกติราคาหลอดละ 20 บาท เราลดให้ฟรีซื้อ 1 แถม 1 แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรมาใน 30 นาทีนี้ คุณจะได้รับฟรีกระเป๋าผ้ารักโลก 1 ใบ รีบเลย สามารถสั่งซื้อได้ที่ 021234567 ย้ำ 021234567 สุดยอดเลยจอร์จ